สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเราไปหดผักนะครับผม ไปนะครับผม ไปหดผักหดหญ้ากันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ เมื่อคืนมีการฝนตกนะครับ เมื่อคืนฝนตกค่อนแจ้งนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ปอกแปกปอกแปกนะครับผม FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตาม ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับผม FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็คือวันนี้ไม่ได้หดแล้วนะครับผม ฝน ต้นไม้เขียวอยู่ ผักหวานก็ป่งแล้วนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกัน มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ การอยู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับผม อยู่บ้านช่วงค่ำๆ กัน เดี๋ยวจะทำคลิป ลงคลิปให้พ่อๆ แม่ๆ ให้ FC ได้ดูกันนะครับผม คุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกัน ที่มาอยู่กับช่องเจอก่อกระแสข่าวแล้วนะครับ มาอยู่ช่องนักข่าวกันนะครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ คนเดียว ขอย้ายคลิปนั้นนี่นะครับ FC ยอแคนป่งเยอะแล้วครับผม หึ อยู่เฮือนนะ นี่นะครับผม ผักเน่า ผักเน่าก็ป่งแล้วนะครับ ผักเน่าก็ป่งแล้ว ยอแคนก็เริ่มป่งเยอะแล้วนะครับ เริ่มเห็นเยอะแล้วนะครับ FC ยอแคนนะครับผม เริ่มเห็นเยอะแล้วนะครับ เริ่มป่งเยอะแล้วนะ FC นะ FC ทางบ้านนะ ด้วยกันนะครับ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตาม ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ ที่มาติดตาม ที่มาดูคลิป กดไลค์ เข้ามาดูสด เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เข้ามาดูยามไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านนะ ขอบคุณนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตาม การคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะครับ ทุกคนด้วยนะครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันที่ในคลิปนี้กันนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันที่มา ใต้คลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ให้มาให้กำลังใจ ที่ให้มาดูคลิป ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูยอดซับ ช่วยให้มาให้ครบ 1,000 ซับ 100,000 ซับ 1,000 ไลค์กันด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิปกันเยอะๆนะครับ จากช่องโจ้ก่อกระแสข่าวดังนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้มาอยู่ด้วยกัน ที่ให้มาติดตามคลิปนี้ ที่ให้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ ไปดูบรรยากาศกันนะครับผม ดูบรรยากาศกันนะครับผม FC น่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตาม ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับผม บรรยากาศอยู่บ้านนะครับ ยอดขอนแคนก็ปลงเยอะเลย เห็นยอดขอนแคนแล้ว เป็นเยอะเลยยอดขอนแคนนะครับของ FC เนาะ ยอดขอนแคน ผักหนาว ทำปลงใหม่น่ารักเลย ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านน่ารักท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตาม ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ บรรยากาศอยู่บ้านนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่นะครับ ขอบคุณ FC น่ารักท่านทุกคนเลยนะครับ ที่ให้มาอยู่ด้วยกัน ที่มาดูคลิป ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผม ที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ในบรรยากาศอยู่บ้านนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม มาดูบรรยากาศกันด้วยนะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะครับผม คืนฝนตกว่าจะตกแรง ไม่ตกแรงนะครับผม พอดีให้ดินชุ่มชื้นนะครับผม ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตาม ติดตามคลิปที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่ให้มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอมาจบคลิปนี้นะครับผม ขอกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ ให้มาดูไลฟ์สด ติดตามคลิป ดูคลิปย้อนหลังกันด้วยนะครับผม เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะละท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม บรรยากาศก็อยู่บ้านนะครับผม บ้านกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยหามาดูคลิป ช่วยมากดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับ เข้ามาดูคลิปกันเยอะๆ นะครับ ช่วยติดตามกันด้วยนะครับ เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ ดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เข้ามาดูคลิป เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันนะครับ ช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะครับ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่ให้มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณ FC ทางบ้านนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ ให้มาดูคลิปย้อนหลัง ให้มาคอมเมนต์ ดูไลฟ์สด ดูคลิปนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณ FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ